สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับปริศก็จะพาพี่ๆมาอยู่ในพระปิดตานะครับ เป็น พระผงนะครับ นี่น้ำมันโบราณนะครับ เบญจามหาลาโภนะครับพี่ ในรุ่นนี้ปริศเคยทำคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับ 1 รอบนะครับ คราวนี้ปริศไปปิดมาเพิ่มอีก 6 กล่องนะครับ นี่พี่มา เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่า 6 กล่องนี้ปริศได้รายการอะไรมาบ้างนะครับ มา ในกล่องแรกนะครับ 1 2 3โอ้โหนะครับพี่ในกล่องนี้นะครับเป็นเนื้อสีแดงๆนะครับ เนื้อนี้จะเป็นเนื้อเสน่ห์จันแดงนะครับพี่แบบนี้เลยนะครับ นะเดี๋ยวมาดูกัน แกะมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะทุกกล่องนะครับ แล้วมาดูรายละเอียดกันชัดๆทีเดียวนะครับ นี่นะพี่ จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ในกล่องที่2นะครับมา 1 2 3โอ้โหนะครับพี่อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ จัมโบ้2นะครับนี่ เชื่อว่าพี่หลายๆคนนะครับ คงจำพิมพ์ได้เนาะว่าแบบไหนเป็นจัมโบ้1แบบไหนเป็นจัมโบ้2นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะมีปัดทองแปะทองด้วยนะพี่เขาจะเป็นเนื้อมหาปราบนะครับโอ้โหเนื้อมหาปราบนะพี่ปัดทองนะครับ ในกล่องที่3 1 2 3 1 2 3โอ้โหนะครับ อันนี้จะเป็นจัมโบ้1นะครับพี่เป็นจัมโบ้1นะ นี่ตะกรุด1ดอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้ออะไรเอ่ยมาดูกัน เป็นเนื้อมหาปราบเหมือนกันนะครับ รายการที่13นะพี่ เนื้อมหาปราบปัดหน้าทองนะครับ อันนี้จะเป็นปัดหรือแปะทองเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นปัดทองจะเป็นเหมือนเป็นทองเม็ดๆนะครับ อันนี้ปริศดูแล้วเหมือนจะเป็นงานแผ่นทองคำแท้นะครับ หรือว่าเป็นแผ่นทองคำเปลวนะครับพี่ นี่นะครับ แปะทองคำเนาะ ในกล่องที่4นะครับ 1 2 3โอ้โหนะครับพี่ อันนี้จะเป็นเนื้อสีขาวๆนะครับ จะเป็นตะกรุดทองคำนะครับพี่ นี่จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ถ้าดูแบบนี้น่าจะเป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับ อันนี้ได้เป็นเนื้อเสน่ห์จันขาวนะครับพี่ รายการที่21นะ เนื้อสีขาวนะครับ เสน่ห์จันขาวนะครับ ต่อไปนะครับ กล่องที่5นะ 1 2 3เหมือนจะเห็นแวบๆนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อสีน้ำเงินนะครับพี่โอ้โห สีสวยมากนะครับ สีน้ำเงินนะครับ เป็นพิมพ์เหมือนพิมพ์ปลดหนี้เนาะ มาดูพิมพ์กันก่อน ใช่พี่พิมพ์ปลดหนี้นะครับ เพราะว่าในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับปริศไม่มีพิมพ์ปลดหนี้เลยนะ ในคลิปนี้ก็เลยนำมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ เขาเรียกว่าเนื้อเพชรไพลินนะครับพี่เพชรไพลินนะ นี่ สีน้ำเงินนะครับ เป็นพลอยไพลินหรือเพชรไพลินเนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นกล่องสุดท้ายนะ 1 2 3โอ้โหนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปะทองคำเหมือนกันนะครับพี่ เป็นองค์ที่3แล้วนะครับ นี่นะ สวยๆนะครับ อันนี้คือ6องค์ล่าสุดนะครับ ที่ปริไปปิดมาเพิ่มนะพี่นะ นี่ สวยๆเลยนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาดูองค์แรกกันนะครับ จะเป็น เนื้อเสน่ห์จันทร์ขาวเนาะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะ ถ้าเกิดชื่อผิดยังไงเดี๋ยวปริศขึ้นเป็นข้อความให้นะครับ ในเนื้อนี้นะครับ เรามาดู นิ้วขององค์พระกันนะครับพี่ สวยคมชัดนะครับพี่ ครบทุกนิ้วนะครับ งานสมบูรณ์มากๆนะครับพี่ ดูนะครับ สวยๆนะครับ มา นี่นะ แล้วก็จะมีมวลสารที่เป็นสีแดงสีฟ้านะครับ แซมๆมานะครับพี่ อันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็น มวลสารอะไรนะครับ นี่นะพี่นะ แล้วก็จะมีความเป็นแบบเนื้อทองๆ แซมเหมือนหินอ่อนเลยนะครับ ได้ตะกรุดทองคำ1ดอกนะครับพี่ นี่นะครับ สวยๆนะพี่นะ อันนี้จะเป็นพิมพ์เงินล้านนะครับพี่ เป็นพระปิดตาพิมพ์เงินล้านนะครับ เพราะว่าเงินล้านด้านหลังยันจะเป็นยันสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่หรือว่าที่เขาเรียกว่ายันตรีนะครับ ด้านบนจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ ด้านล่างจะเป็นวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ มา ในองค์นี้นะครับ ก็จะมีรอยกดนะครับ ก็จะมีรอยร้าวหน่อยนะพี่นะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ นี่นะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องปกตินะครับ ในกรณีที่อาจจะกดแรงไปนะครับ หรือว่ากดช่วงที่ยังไม่แห้งนะครับ พอองค์พระแห้งก็จะมีรอยร้าวขึ้นมานะครับพี่ นี่นะครับ มาเดี๋ยวไปดูหมายเลขกันนะครับ 1 2 3โอ้โหนะครับ ในองค์นี้ปริศจะได้หมายเลข10นะครับพี่ นี่นะครับ ตะกรุดทองคำหมายเลข10นะครับ นี่สวยๆนะครับ อยู่นี่นะ สวยมากนะครับ ปกติแล้วนะครับปริศเท่าที่ปริศเคยเห็นนะครับ ถ้าองค์ไหนเป็นตะกรุดทองคำนะครับ ป้ายรายการตรงนี้จะเป็นทองคำด้วยนะครับ แต่ว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะได้เป็นป้ายทองแดงนะครับ อันนี้นะเท่าที่ปริศเห็นนะ มาองค์ที่2นะครับ จะเป็นงานแปะทองคำเปลวนะครับ นี่นะครับพี่ สวยมากนะครับพี่ นี่ นิ้วนะครับ ครบนะครับพี่สมบูรณ์นะครับ สวยมากนะพี่นะ อันนี้คือเนื้อก้นครกนะครับ เนื้อก้นครกนะครับ ก็จะมีหลายๆสีหลายๆเนื้อรวมกันมานะครับ ถ้าเกิดเปรียบเป็นเหมือนเป็นงานเหรียญก็จะหมายถึงเนื้อมหาชนวนนะพี่ ที่รวมมวลสารทุกอย่างเลยนะครับ นำมารวมกันนะพี่นะ อันนี้ก็จะเป็นก้นครกนะครับ สวยๆนะพี่นะ เนื้อออกสีน้ำตาลนะครับ เนื้อหลักๆ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นงานแปะทองคำเปลวนะครับ นี่มาพร้อมกับตะกรุด1ดอกนะครับพี่ นี่นะครับ สวยงามนะพี่นะ อันนี้จะเป็น นี่นะครับ จะเป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับพี่ พระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างนะครับของยัน ก็จะเป็นนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะ โอ้ สวยๆนะครับ อันนี้จะเป็นยันนะเนาะ นี่นะครับ เป็นยันนะนะพี่นะ สวยงามมากพี่ นี่นะครับ มีความเป็นทองคำ ตรงข้างๆด้วยนะพี่นะ สวยๆนะครับ งานแปะทองคำเปลวนะครับ ปริศมองว่าเป็นทองคำเปลวนะครับพี่ นะไป โอ้ หมายเลข 1 2 3 โอ้โห นะครับ ในองค์นี้จะได้หมายเลขเป็น 93 นะพี่ นี่หมายเลข 93 ต่อไปนะครับ องค์ที่3 จะเป็นสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับ นี่นะ อันนี้เป็นเพชรไพลินเนาะ สวยมากนะครับพี่ มา นิ้ว ชัดนะครับ สมบูรณ์ทุกนิ้วนะพี่นะ นี่ สะดือสมบูรณ์นะครับ ในพิมพ์นี้นะครับ ก็ น่าจะเป็นพิมพ์ เงินล้านเนาะ 1 2 3 ไปดูก่อน เป็นพิมพ์ปลดหนี้เช่นกันนะครับ <laughs> จำพิมพ์ผิดนะพี่นะ อันนี้ก็ได้เป็นพิมพ์ปลดหนี้นะพี่นะ มาเหมือนกันนะครับ จะเป็นยันนะนะครับพี่ด้านหลัง นี่ เส้นยันคมชัดจริงๆนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ คมแล้วก็อ่านชัดทุกลายเส้นจริงๆนะครับ นี่นะ เนื้อสีฟ้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับที่สวยงามนะพี่ ผิวนี่มันวาวเลยนะครับ อันนี้ปริศจะได้ตะกรุด2นะ จะได้ตะกรุดคู่นะครับ ถ้าดูจากตำแหน่งการตอกตะกรุดนะครับ อันนี้นะครับพี่ แต่ว่า ตะกรุดอาจจะหลบไปอยู่ตรงผิวเนื้อหน่อยเนาะ ทำให้เห็นไม่ค่อยชัดนะครับ มา เดี๋ยวไปดูหมายเลขกัน 1 2 3 โอ้โห นะครับพี่ ในองค์นี้นะครับ จะได้หมายเลข 11 นะครับ หมายเลขเบิ้ลนะพี่นะ หมายเลข 11 นะครับ นี่ สวยๆ หมายเลข 11 นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์เล็กกันก่อนนะครับ อันนี้นะครับ จำเนื้อไม่ได้นะพี่นะ มา เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามกัน นะครับ นิ้วนะครับขององค์พระนะครับ แบบนี้จะดูครบนะพี่นะ แต่ว่าอาจจะมีเลือนบ้างนะครับ เห็นไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ครบนะครับพี่ จะมีมวลสารสีเขียวสีฟ้าตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะพี่นะ นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ มาพร้อมตะกรุดเงิน1ดอกนะครับ 1 2 3 โอ้โห นะครับ เป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับพี่ เห็นไหมครับพี่ พิมพ์ปลดหนี้นะครับ เส้นยันคมนะครับ งานกดเส้นยันคมชัดนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะ ในองค์นี้จะได้หมายเลข 22 นะครับ เอาเข้าไปนะครับพี่ ในองค์นี้จะได้หมายเลข 11 นะครับ ในองค์นี้จะได้หมายเลข 22 นะครับ นี่นะ สวยๆนะครับ แดงฟ้านะครับ นี่ เป็นสีแบบ เป็นสีที่เข้ากันมากๆนะพี่นะ สีแดงสีฟ้านะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู องค์นี้นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้1นะครับพี่ ลักษณะของจัมโบ้1นี่นะครับ ตรงขานะครับ จะเป็นขาแหลมๆหรือขาขีดแบบนี้นะครับ มา โอ้โห นะครับพี่ นิ้วชัดนะครับ ครบทุกนิ้วนะครับ ไม่มีบิ่น ไม่มีเลือนนะพี่นะ นี่นะครับ สวยๆนะครับ ในเหรียญนี้ ในองค์นี้นะครับ ก็เนื้อจะออกเป็นสีน้ำตาลม่วงๆหน่อยนิดๆนะครับ นี่นะพี่นะ คือเป็นเนื้อมหาปราบนะครับ แล้วก็จะมีงานปัดทองนะครับ องค์นี้ปัดทองได้เต็มมากๆเลยนะพี่นะ เห็นไหมครับ ปัดถึงพื้นถึงตัวองค์พระเลยนะครับ สวยๆนะ มาพร้อมกับตะกรุดเงิน1ดอกนะครับพี่ เป็นจัมโบ้1นะครับ องค์หนักมากๆเลยนะครับ มวลสารนี่หนักแน่นเลยนะครับพี่ นี่นะครับ มา ด้านหลังเส้นยันคมชัดนะครับ อย่างที่ปริศบอกนะพี่นะ ว่ารุ่นนี้นะครับ เส้นยันเขากดเส้นได้คมชัดทุกยันทุกเส้นเลยนะครับ อักขระตัวอักษรยันทุกตัวอ่านได้ชัดเจนนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับยันตรีแล้วก็วัดประดู่ฉิมพลีนะพี่นะ มาเดี๋ยวเราไปดูหมายเลขกันนะครับ1 2 3โอ้โหนะครับในเหรียญนี้หรือว่าองค์นี้นะครับจะได้หมายเลข15นะครับ นี่ ในเหรียญนี้คือหมายเลข15นะครับเนื้อมหาปราบนะครับพี่ นี่นะ เป็นจัมโบ้1นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูองค์สุดท้ายกันนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้2นะครับซึ่งจัมโบ้2ก็ลักษณะของเขา ตรงขาหรือว่า นี่นะครับตรงเท้าตรงนี้นะพี่นะจะเป็นแบออกมาแบบนี้นะครับ นี่ เหมือนนั่งขัดสมาธิขาแบนะครับ นี่นะ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็นงานแปะทองคำเปลวนะครับซึ่งในองค์นี้ทองคำเปลวโอ้โหเต็มเลยนะพี่นะ นี่แล้วก็จะมีความแบบ ความด่างๆบ้างนะครับถือว่าเป็น เอกลักษณ์แล้วก็มีเสน่ห์อีกหนึ่งแบบนะพี่นะจะเป็นแบบทองคำเปลวแบบด่างๆมานะครับ นิ้วนะครับขององค์นี้ ครบชัดเจนนะครับพี่สวยๆนะ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อมหาปราบเช่นกันนะครับ จริงๆแล้วเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะพี่นะน้ำตาลเข้มๆนะครับ สีม่วงๆที่เห็นเมื่อกี้อาจจะเป็นแบบมวลสารนะครับอย่างนี้ก็จะมีสีเหลืองแซมนะพี่นะ ในพิมพ์จัมโบ้2นะครับด้านหลังเขาจะเป็น แบบนี้นะครับพี่จะเป็นยันวงกลมหรือว่ายันดวงเนาะ หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับพี่ ในองค์นี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตะกรุดเงิน1ดอกนะครับพี่ นี่นะ สวยชัดเจนนะครับมาเดี๋ยวไปดูด้านล่างกันนะครับว่าได้หมายเลขอะไร1 2 3โอ้โหนะครับพี่ในองค์นี้จะได้หมายเลข72นะครับ นี่นะ72นะครับ นี่สวยๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆ พระปิดตานะครับรุ่นนี้นะครับ ของหลวงปู่โต๊ะ135 ปีชาตกาลนะครับสำหรับปริศแล้วนะครับปริศคิดว่า พระปิดตารุ่นนี้นะครับน่าเก็บน่าสะสมมากๆเลยนะพี่นะเป็นพระปิดตานะครับของหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับพี่นะ ซึ่งหลวงปู่โต๊ะก็เป็นต้นแบบต้นฉบับของพระปิดตาของเกจิรุ่นอื่นๆเลยนะครับนี่ จะพลาดได้ยังไงใช่ไหมพี่เราไม่สามารถเก็บพระที่แท้ทันหลวงปู่นะครับเราก็หันมาเก็บรุ่นนี้นะพี่นะ เป็นงานย้อนยุคนะครับของหลวงปู่ เป็นงานย้อนยุคนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ สุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝากพี่ๆนะครับฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะและก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปวิดีโอหน้าปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนพระรุ่นไหนนะครับมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกันสุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ